ตัวนี้ก็ปลูกกล้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นต้นที่หนึ่งนะครับ ต้นที่หนึ่ง ต้นที่สอง ต้นที่สามนะครับ ต้นที่สี่ ต้นที่ห้า ต้นที่หก ต้นที่เจ็ด นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแถวปลูกกล้วยนะครับ เราก็จะปลูกไปทีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ไปเรื่อยๆนะครับ ปลูกไปเรื่อยๆ อันนี้ก็จะเป็นต้นที่หนึ่งนะครับ ต้นที่สอง ต้นที่สาม ต้นที่สี่ ต้นที่ห้า ยัง อันนี้ก็จะเป็นต้นที่หกนะครับ นะครับ วิธีปลูกเราก็ขุดหลุมนะครับ ขุดหลุมลึกประมาณ 30 เซนนะครับ ความกว้างของหลุมก็ประมาณ 30 เซน หลังจากนั้นเราก็ฝังหน่อกล้วยลงนะครับ หน่อกล้วย อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ตอนนี้หน่อกล้วยนะครับ เราก็ฝังเรียบร้อยนะครับ ต้นที่หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดหน่อ โอ้ย ตอนนี้เราก็หลังจากขุดหลุมเรียบร้อยนะครับ เราก็เอาหน่อกล้วยไปวางไว้ที่ปากหลุม หลังจากนั้นเราก็เอาดินกลบนะครับ โคนต้นกล้วยนะครับ ตอนนี้เราก็เอาดินกลบลง ก็จะมีนี่นะครับ ต้นที่หนึ่งนะครับ ต่อไปก็ต้นที่สอง นี่นะครับ เราเอาหน่อกล้วยลงนะครับ เราก็ปลูกกล้วยนะครับ กล้วยนี่ก็จะเป็นกล้วยหอมทองนะครับ กล้วยหอมทองเราแยกออกมานะครับ เราแยกออกมาจากกอกล้วยที่เราปลูกแล้วนะครับ นี่นะครับ เราแยกออกมาจาก นี่นะครับ ก็แยกออกมาจากต้นกล้วยที่มองเห็นนี่นะครับ นี่นะครับ แยกออกมาจากต้นกล้วยที่เรามองเห็นนะครับ แล้วก็เราก็แยกออกมาปลูก นี่นะครับ ตรงนี้นะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดติดตามช่องหมวดเฟิร์นเดอร์ด้วยนะครับ ก่อนจะลงก็ฝากผลิตภัณฑ์เครื่องหมายทีพีสกิน ไม่ว่าจะเป็นทีพีคอฟฟี่ ทีพีโกโก้ ซีบัคทอน พัดเบต้า คู่แขน เจลอาบน้ำ เจลล้างหน้า ครีมบำรุงผิวหน้าทีพีสกิน เซรั่ม ครีมกันแดด สบู่ฮันนี่โซป แล้วก็คอลลาเจนนะครับ สั่งซื้อสั่งหาได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 0927947526 0985655266 0632435644 ในนามช่องหมวดเฟิร์นเดอร์นะครับ คลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณ สวัสดีครับ